เราเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมอากาศบนโลกของเราถึงแปรปรวนได้ขนาดนี้ ในขณะที่บ้านเราเกิดภัยแล้ง อีกซีกโลกอาจกำลังเกิดน้ำท่วม หรือในบางครั้งก็กลับกัน บ้านเราเกิดน้ำท่วม ส่วนอีกซีกโลกเกิดภัยแล้ง ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากอากาศที่แปรปรวนเช่นนี้มาก ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติน้ำท่วมหรือภัยแล้งต่อเนื่อง ทั้งหมดอาจกระทบต่อวิถีชีวิตของเราทั้งสิ้น โดยเฉพาะการประกอบอาชีพ สี่ร้อย ปีก่อน ชายฝั่งประเทศเปรู ชาวประมงพบว่าพวกเขาจับปลาแถวชายฝั่งไม่ได้เหมือนเคย ทั้งที่ปกติแล้วบริเวณนี้ปลาชุกชุม มากไปกว่านั้นปกติพื้นที่แถบนี้จะแห้งแล้งก็กลับมีฝนตก ความผิดปกตินี้มาจากไหนกันนะ ชาวประมงตั้งข้อสังเกตว่าในเดือนธันวาคม น้ำอุ่นมักไหลเข้ามาแถบชายฝั่งประเทศเปรู ทำให้ปลาที่พวกเขาเคยจับได้หายไป พวกเขาจึงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเอลนิโญ ซึ่งเป็นภาษาสเปน แปลว่าลูกชาย หมายความถึงบุตรของพระเจ้าหรือพระเยซู เพราะมักเกิดช่วงคริสต์มาส หรือเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองการเกิดของพระเยซูนั่นเอง ชาวประมงสังเกตว่าเอลนิโญจะเกิดทุก สองถึงสาม ปีไม่แน่นอน โดยแต่ละครั้งจะยาวประมาณ สาม เดือน หรือบางครั้งอาจยาวถึง หนึ่ง ปีครึ่งกันเลยทีเดียว แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเอลนิโญจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่บ้าง ซีกโลกใต้คือกุญแจสำคัญ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาความผันแปรของซีกโลกใต้เพื่อหาคำตอบ ในสภาวะปกติ บริเวณแถบเส้นศูนย์สูตรของมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออก จะมีลมสินค้ากำลังแรง พัดจากทางด้านตะวันตกของชายฝั่งทวีปอเมริกาใต้ ไปยังประเทศอินโดนีเซีย โดยนำเอากระแสน้ำอุ่นบนพื้นผิวมหาสมุทรแปซิฟิก เข้าสู่ชายฝั่งด้านทิศตะวันออกของออสเตรเลีย ทำให้น้ำทะเลบริเวณดังกล่าวสูงกว่าระดับน้ำทะเลปกติ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร และทำให้เกิดฝนตกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทางตอนเหนือของออสเตรเลีย ขณะที่ตามแนวชายฝั่งของทวีปอเมริกาใต้ จะเกิดกระแสน้ำเย็นใต้มหาสมุทรไหลเข้ามาแทนที่กระแสน้ำอุ่นที่ถูกลมสินค้าพัดพาไป ก่อให้เกิดปรากฏการณ์น้ำผุด ซึ่งนำธาตุอาหารจากมหาสมุทรลึกขึ้นมายังเขตท้องทะเลที่แสงสว่างส่องถึง ทำให้ชายฝั่งทะเลของทั้งประเทศเปรู เอกวาดอร์ และชิลี กลายเป็นแหล่งทรัพยากรทางทะเลที่สำคัญ และสร้างรายได้มหาศาลให้กับชาวประมงท้องถิ่นอีกด้วย เอลนิโญเกิดขึ้นเมื่อลมสินค้ามีกำลังอ่อนลง ส่งผลให้กระแสลมเกิดการเปลี่ยนทิศ โดยพัดจากประเทศอินโดนีเซียไปยังชายฝั่งทวีปอเมริกาใต้ ทำให้กระแสน้ำอุ่นถูกพัดเข้าหาชายฝั่งตะวันตกของประเทศเปรูและเอกวาดอร์ ซึ่งเป็นทิศตรงกันข้ามกับการไหลเวียนในสภาวะปกติ ทำให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลีย ขาดฝนและเผชิญกับความแห้งแล้ง โดยฝนที่ควรได้รับไปตกยังทวีปอเมริกาใต้แทน การเปลี่ยนแปลงทิศทางการไหลของกระแสน้ำอุ่น ยังส่งผลให้กระแสน้ำเย็นใต้มหาสมุทรไม่สามารถลอยตัวขึ้นมาได้ตามปกติ ทำให้ชายฝั่งของทั้งประเทศเปรู เอกวาดอร์ และชิลี สูญเสียความอุดมสมบูรณ์ทางทะเลที่เคยได้รับไปในช่วงเวลาดังกล่าว เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงก็ย่อมมีผลกระทบ เรามาดูผลกระทบที่แต่ละฝั่งของมหาสมุทรแปซิฟิกได้รับ ฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก จะเกิดความแห้งแล้งเพราะน้ำเย็นระเหยเป็นไอได้น้อย ทำให้ฝนตกน้อยลงเมื่อเทียบกับสภาวะปกติ นั่นเป็นสาเหตุของภัยแล้งรุนแรงในประเทศไทย ที่ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ เมื่อเกิดความแห้งแล้งผิดปกติ ก็อาจเกิดไฟป่า ไฟป่าก็ไปทำลายระบบนิเวศ แมลงก็ระบาดมากขึ้น เช่น เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ซึ่งเป็นศัตรูของข้าว ทำให้พื้นที่การทำนาเสียหาย ส่วนฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก ทวีปอเมริกาใต้จะได้รับผลกระทบที่ตรงกันข้าม ฝนจะตกหนักผิดปกติ เพราะน้ำอุ่นระเหยเป็นไอได้มากขึ้น ทำให้เกิดดินถล่ม น้ำท่วม ส่งผลต่อการเกษตร ประมงชายฝั่งในทวีปอเมริกาใต้ได้รับผลกระทบเป็นลูกโซ่ แพลงก์ตอนที่เคยเจริญเติบโตบริเวณผิวน้ำเย็น ถูกน้ำอุ่นที่ไหลมากดทับ ทำให้ปลาขาดแคลนอาหารและลดจำนวนลง นกทะเลที่ปกติกินปลาเป็นอาหารก็หายไป รายได้จากการจับปลาของชาวประมงก็หายไปด้วยเช่นกัน นอกจากนั้น ปรากฏการณ์เอลนีโญยังส่งผลให้เกิดภัยพิบัติที่รุนแรง เช่น ภัยแล้งในประเทศออสเตรเลีย พายุไต้ฝุ่นที่ประเทศไต้หวันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และดินถล่มในประเทศโคลัมเบียในปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติเช่นนี้แล้ว เราจะทำอย่างไรกันดีล่ะ เมื่อเจอปรากฏการณ์ธรรมชาติเช่นนี้ เราทุกคนควรเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ทุกเมื่อ เพียงแค่เราร่วมมือร่วมใจ หาวิธีที่เหมาะสมเพื่อตั้งรับ สิ่งง่ายๆที่เราเริ่มต้นได้ด้วยมือของเรา คือการประหยัดน้ำ เพราะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญของภัยแล้งและอุทกภัย นอกจากนี้เรายังมีวิธีป้องกันและช่วยเหลือผู้คนในวงกว้างขึ้น เช่น การทำฝนเทียม การหาแหล่งน้ำทดแทน หรือการสร้างแหล่งกักเก็บน้ำ เราจะได้มีน้ำใช้เมื่อเจอกับภัยแล้ง และเมื่อเราต้องเจอกับอุทกภัย เราสามารถเตรียมรับมือได้ โดยการขุดลอกคลองให้สะอาด ไม่มีสิ่งกีดขวางทางระบายน้ำ รวมถึงการปลูกต้นไม้ หรือสร้างฝายชะลอน้ำ เราได้รู้สาเหตุและผลกระทบของปรากฏการณ์เอลนีโญแล้ว อยู่ที่เราจะตั้งรับให้เหมาะสมอย่างไร โลกของเรามีอากาศที่แปรปรวนได้มากมายหลายรูปแบบ หากเราไม่ช่วยกันดูแลโลกของเรา ความแปรปรวนอาจเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าหากเราทุกคนช่วยกันเอาใจใส่ทรัพยากรธรรมชาติ และช่วยกันหาวิธีป้องกันรับมือกับสภาวะที่ไม่ปกติ ปัญหาจากความแปรปรวนเหล่านี้ก็จะลดลงได้ด้วยมือของเราเอง